มาแล้วไอ้ตัวร้าย แกมาอีกแล้วตัวร้าย ใครจะไปคิดกับอีกแค่2 วัน 1 คืน มันจะมีเรื่องราวได้มากขนาดนี้ ทางเริ่มแย่ลงเรื่อยๆเฮียขอบคุณที่ยังอดทนมาด้วยกัน โอ้โห สุดๆ สูงสุดๆ
มึงนี่สรรหาแล้วเนี่ย มึงนี่สรรหาแล้วเนี่ย อ่ะมึงจะเอาทุกอย่างเลยใช่ไหมทั้ง GoPro ทั้งโดรนเนี่ย
มาสัมผัสชีวิตจากนักเดินทางสู่นักประสบภัย
มึงมาเที่ยววันเดียวมึงกะว่าไม่เอาเรี่ยวแรงไปทำงานเลย
ออกมาผจญภัยหาเที่ยวใกล้บ้านที่ เย้ อ้าวไอ้ง่วงซะงั้นเอ้ย
มึงกดถ่ายตอนกูหาวเนี่ยนะ
มันต้องตื่นเต้นดิวะ เราได้เที่ยวเลยนะเว้ย ใช่ไหม
นอนชั่วโมงเดียวตื่นเต้นมากเลย
มาเวงง่วงซะแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปนครนายกกันแบบจัดเต็ม เตรียมตัวทำอะไรให้พร้อมก่อน แล้วค่อยออกเดินทางกัน ตามนั้นแล้วครับผม
ตอนนั้นแหละครับผม
เช้านี้ผิดคาดนะพี่เนาะ แบบไม่มีแสงอาทิตย์อะไรเลย แบบว่าเมฆครึ้มไปหมดทั้งแบบ สงสัยโมเยอะ <laughs> ใกล้ถึงนครนายกแล้วก็แวะพักแวะดูวิวนิดหน่อย นี่เราก็จัดเต็มอุปกรณ์กันแดดกะมาโดนแดดเต็มๆแน่นอน แต่ผิดคาดครับ ฟ้า โอ้โห เมฆเยอะจัดอะ
จะจัด
นี่พี่ผมไว้หนวดนะ หล่อนะ เท่นะดูเด็ดเนี่ย โอ้โหจอห์นวีด โอ้ยแต่มันการคอกูซะด้วย โอเค โอเค ไปต่อ ไปต่อ ลมเย็นดีฮะ ไม่มีอะไร มายืนเล่นกัน
ไม่ได้ไปต่อไปนครนายกเปล่า
เฮ้ย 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 ตลก อุ้ย ตลกนี่ เด้งนี่ transition ปลอม โห ดีนะพี่พามากินข้าวอ่ะ นี่หิวจนกินควายทั้งตัวเลย
เฮ้ยจริงเหรอไม่เชื่อ เฮ้ยกูไม่ใช่ควาย
อ๋อ
มึงอีกแล้วเหรอ
โอ้โห ก้านที่สอง อร่อยนะ ไงนะ
เวลาไปเที่ยวก็จะมากินร้านนี้
อ๋อ ไปนครนายกอ่ะ ส่วนใหญ่ไปเที่ยวไหนกัน
ส่วนใหญ่ถ้าไปกับบ้านพี่อ่ะ ก็จะเป็นสายทำบุญจะเข้าวัดมากกว่า
อ๋อ แต่พูดถึงทำบุญเราก็ไปผาดำ เราไปไหว้พระก่อนเนาะ อีกแป๊บเดียวก็ใกล้จะถึงผาดำแล้ว ก่อนที่ผมจะถึงอ่ะ ผมก็อยากจะฝอยอะไรให้ฟังหน่อย ถึงที่ผ่านมาช่องของเราจะอัพคลิปน้อยมาก โดยที่ว่าผมทำช่องเนี่ยระหว่างที่ผมกำลังเรียน ส่วนใหญ่จะใช้เวลาปิดเทอมหรือจังหวะว่างๆในช่วงทีสิทธิ์ออกทริปทีหนึ่งไปหลายวันไม่พอยังไปไกลอีก แต่ตอนเนี้ยผมไม่ใช่นักศึกษาแล้วครับ เรียนจบออกมาทำงานประจำเรียบร้อย มันก็เหมือนเป็นความยากไปอีกระดับหนึ่งละมั้ง เพราะเราจะมีเวลาวันหยุดแบบทั่วไปสุดๆ คือเสาร์และอาทิตย์ ไม่ได้ฟรีสไตล์เหมือนที่ผ่าน จึงได้เกิดทริปนี้ขึ้น ทริปที่ใกล้กรุงเทพที่สุด ทริปที่ทำให้เราสามารถขึ้นเขาเล่นน้ำตก กางเต็นท์ครบจบใน2วัน1คืน ที่จะทำให้มนุษย์เงินเดือนสายเที่ยวรู้สึกคุ้มค่ากับเสาร์อาทิตย์ที่พวกเขาได้มอบให้ โอ้โห นี่คือนครนายกที่เรามองข้ามนะครับ
ใช่ ใช่
แต่บรรยากาศนี่คือสู้ได้หลายๆที่นะเนี่ยแล้วดูตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นมันเป็นแบบ น้ำตกจิ๋วๆน่ารักน่ารักอ่ะ ดีว่ะ หลายๆคนคงคิดว่าทำไมพวกเราแวะลายทางเยอะจัง
เออ
<laughs> นะมันถึงไวไปครับ ก็เลยหาแวะหาอะไรถ่ายช่วงจันทร์ถึงศุกร์พวกเราก็ทำงานกัน เหนื่อยนะ เวลาเสาร์อาทิตย์เราก็อยากทำให้ทุกเส้นทางที่เราผ่านมีความหมาย
ไม่คิดว่ามันจะสดชื่นขนาดเนี้ยที่นครนายกอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดศรีกะอางครับ คือเป็นวัดที่ค่อนข้างต่างจากที่เคยเห็นมาในหลาย ๆ ที่นะ วัดจะอยู่ตรงโซนกลางป่ากลางเขาเลย แล้วก็บริเวณตรงพื้นเนี่ยก็จะเป็นพวกมอสเกาะตามแบบโขดหินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพระองค์สีขาวก็จะเป็นพระที่เราเห็นจากทางที่เราขับรถขึ้นมา
ใช่ พระองค์สีขาวที่เราขับมาสวย ๆ เลยเมื่อกี้มันดูเหมือนแบบมันดูขลัง
ใช่
มันดูศักดิ์สิทธิ์ แล้วมันดูแบบว่าธรรมชาติมากๆอ่ะ โอเคพี่เต้ยเดี๋ยวไหว้พระกันหน่อยเนาะ นักเดินทางแต่ละคน ต่างก็มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ เราจะอธิษฐานให้การเดินทางครั้งนี้ปลอดภัย และพบเจอแต่สิ่งดีๆ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นผาดำนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ก็คืออีกนิดเดียวเราใกล้ถึงแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะขับขึ้นไปหรือว่าเราจะรอให้เขามารับดี ต้องรอป่ะเนี่ยหรือว่ายังไง
ลองมันก็ได้
ลองไหม
ลองใช่ไหม ลองเหรอ
สรุปคือขึ้นทันที รถออโต้ ฉันก็ไม่แคร์ โอ้โห สุดๆ สูงสุดๆ ลูกพ่อ ลูกพ่อยังไปไหวใช่ไหม ไปไปมามาก็เริ่มชันเอามากๆ จนถ่ายแทบจะไม่ได้เลย ได้ไหมพี่ ได้ไหม
มึงนี่สรรหาแล้วเนี่ยมึงนี่สรรหาแล้วเนี่ยตอนแรกคือว่าไงแฟน
เดี๋ยวจะนั่งรถของเขาขึ้นไป
เออแล้วอยู่ดีๆมึงเปลี่ยนแฟนทำไม
ใครเปลี่ยนเหรอครับ ใครเปลี่ยนเหรอครับ ผมจำไม่ได้เลยครับ ลองไหม
ลองใช่ไหม ลองเหรอเว้ยเอ้ยพอใจมึงยังฮะ
<laughs> นี่เห็นไหมเขายังไปได้เลย
โอ้ย
อ๋อฟอร์ซ่าสองคันนี้ปะ
ใช่ครับ
ที่โทรหาอีกโค้งนึงจะถึงแล้วพี่ ขับขึ้นไปอีกโค้งนึงก็ถึงผาแล้วค่ะ
โอเค
มันจะยากแค่ช่วงนี้แหละ
แล้วเราผ่านช่วงยากมาแล้ว ได้ครับ โอ้ ของชอบเลยเนี่ย
ของชอบเลยดิ
หันมาปุ๊บนี่เจอวิวงามๆ
เหลวมาก
<laughs> ก็เขาเดินมาพอดีอ่ะ ก็ถือว่าเป็นวิวดีๆครับผม เนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ได้ที่กางเต็นท์แล้ว เดี๋ยวกางเต็นท์กันก่อน แล้วทำอะไรค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน ตอนนี้ก็พวกเรากำลังเดิน ไปที่น้ำตกสลัดไดครับผม
ถูกต้องแล้ว
ถูกต้องเลี้ยว เราก็เอามอไซค์ลงมาได้แหละ แต่ถ้าเกิดเอาขาขึ้นแบบที่เราขับไปเมื่อตะกี้อะไม่เอา <laughs> เดี๋ยวรถผมพังนะฮะ รถผมกับพี่เตอร์เป็นเกียร์ออโต้ มันขึ้นแล้วก็ขึ้นอีก มันไม่คุ้มอะฮะ ออกกี่ทริปก็ต้องเจอกระต่าย อ้าวขันซะงั้น อันนี้น้ำตกอะไรครับผม อันนี้น้ำตกกระอางปะ
อ่า
น้ำตกกระอางครับ แต่ว่าที่เราจะไปคือน้ำตกสลัดได ที่เขาบอกว่าช่วงนี้กำลังสวยสุดๆ แต่ว่านี่เดินมาเป็นกิโลแล้ว กระอางก็สวยเหมือนกันนะ <laughs> เราไม่ต้องไปถึงสลัดไดก็ได้มั้งเนาะ ใช่ไหมเนาะ
เออ
น้ำตกสลัดไดนี่ไกลมากไหมครับ
ไป3 กิโลจ้ะ
3 กิโล เราจะ3 กิโลเหรอ ความรู้สึกผมในตอนนั้น คิดว่าต่อจากเนี้ย มีเรื่องแน่ๆ 3 กิโล ถ้าเกิดจากร้านของชำที่เรา จะไปน้ำตกเนี่ย 3 กิโล และถ้าเกิดนับรวมจากที่เราออกมาจากแคมป์อะมันจะเป็นอีกกี่กิโล
ไปเลยห้า
5 กิโล
แต่ไม่ชัวร์เพราะว่า เส้นทางมันคดอ่ะ
ไอ้5 กิโลไม่มีปัญหาแล้วครับ แต่ว่าปัญหามันคือความชันนะผม
ครับ
สวัสดีครับ เนี่ยเห็นไหมเขามาวิ่งเทรลกัน ส่วนเราเฟล <laughs> โอเค ตัดสินใจจะไปแล้วก็เอาให้สุดครับ ไป โอ้แม่งเริ่มชันละ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ อืบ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 หน่อยลูกอืบหน่อยลูกอืบอืบอืบจะถึงแล้ว
พี่โทรหาหนูใช่ไหมว่าจะใช้รถบริการใช่ไหม
ครับ
ไปเดินป่าด้วยไหม
ใช่ครับ ใช่อย่าเดินป่าด้วยครับ
ไปเองหรือว่าจะใช้ทัวร์
ถ้าพวกคุณไม่ได้ยิน พี่เขาถามว่าจะไปเองหรือจะไปทัวร์ ก็ตั้งใจจะไปทัวร์อยู่แล้ว เพราะลำพังเดินทางก็เหนื่อย แต่ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจ ว่าพวกเรามาลงเอยแบบนี้ได้ยังไงกันวะ <laughs> หลายๆคนก็คงจะงงกัน ว่าเราก็เคยเดินขึ้นเขากันมาก่อนแล้ว แค่นี้จะเหนื่อยอะไร เหตุผลมี2ข้อครับ 1. ไม่มีข้อมูล ไม่ได้เตรียมใจมา ว่าเราจะเจอกับอะไร 2. เดินขึ้นเขาพร้อมกับอุปกรณ์ถ่ายทำที่หนักจนหลังแทบหัก พูดจากใจเลยครับ ข้อ 2 สยองสุด จะถึงแล้วจะถึงแล้ว กำลังใจเต็มเวอร์ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว แต่ทางเริ่มแย่ลงเรื่อยๆเฮียขอบคุณที่ยังอดทนมาด้วยกัน
หมานะ
ใช่บอกหมาอะไร ระวังลื่นนะพี่
กลัวนี่แหละกล้องนี่แหละ
ระวังตีนนะพี่
ไม่
หมายถึงแบบตีนลื่นอะ
อ๋อ
เฮ้ยระวังตีนนะพี่ ไม่ตีนผมเนี่ยเฮ้ยเชี่ยอุ้ยน้ำอุ้ยเตรียมกำตามสนองกูด่าพี่ตัวเอง
วางของมึง หยองขาอุ้ย แม่งพากูมาแต่ละที่
ไอ้เหี้ยสุดท้ายก็มาถึง อาแขนอาแขนอาแขน ทำทุกอย่าง ขอขึ้นก่อนขึ้นไม่ได้ โอ้ยหนาวไอ้เหี้ยสุดยอดเลย
มึงจะเอาทุกอย่างเลยใช่ไหมทั้ง GoPro ทั้งโดรนเนี่ยอะ
ไอ้เหี้ยทริปนี้เอาสุดจริง ใช่ครับ ก่อนที่จะสนุกกันน่ะ ผมบินโดรนจนตกน้ำไปแล้วรอบหนึ่ง <sighs> ซึมสุดๆไอ้เชี่ย โดนตก ผมบินอ่ะแล้วมันโดนเส้นอันเนี้ยเส้นอันเนี้ยก็เส้นเดียวอ่ะ ล่วงเลยตกน้ำจ๋อมเลยอ่ะลูกพ่อแผลแรกโอ้ย ทำใจ <laughs> หลังจากเล่นน้ำเสร็จแล้ว ขามาเดินไกลแค่ไหนขากลับ ก็ตามนั้นเลยครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวถึงแคมป์จะได้กินหมูกระทะแล้วเว้ย สู้ๆ มาแล้วไอ้ตัวร้าย แกมาอีกแล้วตัวร้าย ตอนเนี้ยช่างมันหมูกระทะก่อน กลับไปในเต็นท์ ไป ถอดรถติดเนี่ยก็ถอดยากทั้งคู่เลย
เดี๋ยวสมอรุดอันนึง
ทำทุกอย่างเท่าที่ได้แล้วครับ เหลืออย่างเดียว ทำใจ หมูกระทะยามค่ำนะครับ เป็นไรพี่
พันเขาจะ
แล้วควันเข้าตา โอ้ฉันไม่ได้ร้องไห้ แต่มาเวียนักร้องซะแล้ว วันนี้เป็นไงบ้างพี่
หลังจากฝนตกก็หลับกันเป็นตายตื่นอีกทีทุ่มหนึ่งเราเพิ่งมาเริ่มกินหมูกระทะกัน
สุดยอดมากเลยทุกคน ถ้าวันนี้ทุกคนดูคลิปตอนนั้นจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ โอ้โห คงคิดว่าไอ้สองคนนี้แม่งบ้าหรือเปล่าวะ เดินทางแบบง่ายๆ ไม่ต้องเหนื่อยมากขนาดนั้นมันก็มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าตอนแรกอะเราไปคุยกับ <tsk> ใครสักคนหนึ่งแหละ แล้วเขาก็เหมือนว่าจริงๆไม่ต้องเช่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปกันเองเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากไปทางไหนก็ถามคนที่เขาวิ่งเทรลกันระหว่างทาง แล้วแบบไอ้ด้วยความที่ว่าเราอะแบบยังไม่เก็ตแบบว่าระบบของการเดินทางที่นี่หรือว่าอะไรยังไงนะ แบบเป็นคนซื่อๆครับ แล้วก็ไปเลยเดิน 5 กิโล กว่าเราจะรู้ตัวว่าเราควรกลับ ก็สุดท้ายทำได้แค่ไปต่อ ตื่นมาพี่ขาแบบขาแข็งเลยปะขาสั่นปวดขาร้อนขาปะ
ปวด ปวดมาก
มันระบมเลยนะมันเป็นปัญหาของพวกเราเองที่เราไม่รู้ว่ากำเงิน
ใช่
600 ก็สามารถไปทั่วทุกรูทได้นะครับ คลิปนี้ก็ทุกคนอาจจะดูแล้วบันเทิงเริงใจกับความยากลำบากของไอ้สองหน่อนี้นะฮะ ผมก็อยากจะบอกว่าดีแล้วครับ มีความสุขก็ดีแล้ว อย่าพลาดเหมือนผมแล้วกัน สิ่งที่ผมทำได้ตอนเนี้ยได้แต่นำเสนอมุมมองใหม่ๆเนาะของการเดินทางที่หุบเขาตีนไก่ครั้งนี้นะครับ ถึงจะไปไม่ครบ 3 นิ้วตีนไก่ แต่ว่าเราก็สุดๆมากวันนี้ เราใช้เวลาเสาร์อาทิตย์วันหยุดของพนักงานเงินเดือน ลำพังทำคลิปมันก็ทำน้อยอยู่แล้ว แต่เราก็ตั้งใจว่าจะทำงานเพื่อหาเงินมาเที่ยวหาเงินมาทำคลิป เดือนละทริปก็ยังดี อย่าเพิ่งลืมกัน เราก็อยากจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนผมกับพี่เต้ยก็ขอแซ่บๆกับ
เทียบกัน
แซ่บๆน้ำเดืออีลาเด้อนะ เจอกันพรุ่งนี้เช้า ไม่รู้พรุ่งนี้จะเห็นวิวพระอาทิตย์หรือเปล่า ก็ค่อยว่ากันอีกที วิวสวยมากๆ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ตอนเนี้ย โอ้ยช็อตไปทั้งขา ชาไปทั้งหลัง ปวดไปทั้งคอ จบทริปนี้น้ำมันมวยสักขวด ทริปนี้ก็ของพังร่างกาย เสียงหลงของพังร่างกายก็ระบมนะฮะ เต็มตัวมาให้ดี เรียนรู้มาให้พร้อมก่อนที่จะทำอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูบรรยากาศยามเช้าไว้ก่อน ตอนนี้นักวิ่งเทรลเขาก็เริ่มมากันเยอะนะครับ มากันเยอะ คอกู หลังจากออกมาดูวิว ก็อดคิดไม่ได้เลย ว่าเนี่ยใช่นครนายกอย่างที่เราเคยเห็นหรือเปล่า หลังจากผมเรียนจบ ออกมาทำงานแล้ว มันทำให้รู้ว่าวันหยุดแต่ละวันจริงๆ มันมีความหมายมากแค่ไหน เวลาที่มีจำกัดทำให้ผมอยากลองหาสถานที่ใกล้ตัว สถานที่ที่เคยมองข้าม ไม่นึกเลยว่ามันจะสนุกได้ขนาดนี้ โอเคทุกคนเช็คท่า 3 2 1 จะใกล้หรือจะไกล หาเวลาออกไปลุยบ้างนะเว้ย <laughs>